สวัสดีครับ อยู่Crypto Senpai ไฮไลท์วันละเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Action Taimanin ถ้าเกิดอ่านเอาเสียงผิดขอโทษด้วยนะ เกมนี้มีทั้งใน Steam ใน iOS แล้วก็ Androi นะครับ เป็นเกมแนว Action RPG งานดีอีกเกมหนึ่งนะ บังเอิญว่าผมเบราว์เซอร์คือเข้าไปดูใน Steam อยู่ไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย แล้วบังเอิญเกมที่ถูกพูดถึงเยอะ Positive Review เยอะครับ เกมนี้ก็เลยลองหยิบมาดูกันนะ อย่าลืมนะมีทั้งใน iOS แล้วก็ Androi ด้วย ลองดูกันว่าเกมนี้งานดีขนาดไหน อันนี้อยู่ที่ตัวละครที่ผมเลือกมาตอนแรก อีกาวะอาซากิ ฟังเสียงก่อน
私にこっちよ。どう？悪くない結果ね。
อย่างที่บอก Action RPG เกมโทรศัพท์มือถือที่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ตกใจเหมือนกันอยู่ใน Steam ได้ไงนะ
もう
ดีขนาดไหนงาน
からかわない。
ดีขนาดไหน
もう
เล่นไป
からかわない。
มาดูระบบกันมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปนี่กันอย่าลืมนะครับ อันนี้มันเหมือนเกมมือถือแหละ เรียกว่าเกมมือถือแล้วกัน เรียกเอาง่ายๆเอาที่สะดวกอะนะ เพราะว่ามีใน Steam เล่นใน Steam ก็ได้ แต่เห็นเขาว่าเวอร์ชันใน Steam มันจะงานดีกว่าเวอร์ชันในมือถือ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองเข้าเวอร์ชันมือถือ เดี๋ยวแทรกภาพไปดูด้วยนะเวอร์ชันมือถืองานดีขนาดนี้หรือเปล่า ก็จะมีแจก mailbox เข้ามาครับ เป็น Daily Login Reward นะ Login รายวันอะไรเงี้ย อย่าลืมมากดรับกันให้เรียบร้อย มีอะไรอีกอะมี achievement ถ้วยรางวัล แล้วก็แจกรางวัลต่างๆ เวลาเราทำภารกิจ ไม่ใช่ภารกิจ เรียกอาชีพสำเร็จ achievement อะสำเร็จนะ สะสมกันไป มี add เพื่อนด้วยนะครับ Friend Request Request Friend ต่างๆ อันนี้อะไรเนี่ย Weekly Mission ภารกิจรายสัปดาห์ครับ ตามนี้ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เป็น Weekly ไปนะ ทุกอาทิตย์ ฟังก์ชันถัดไป Character
みんなの様子を見ておきましょう。
Character นี่มีหลายตัว อันนี้คือเพิ่งเข้ามาเลย เพิ่งจบ tutorial เลยอะตอนนี้ผมเลือกตัวนี้ไหมครับ คือเปิดเกมมามาใช้เราเลือก ระหว่างเอาตัวนี้ อีกาวะหรือว่า เดี๋ยวมันอีกาวะเหมือนกัน ซากุระเหรอ น้องสาวหรือเปล่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ชอบตัวไหนก็เลือกกันได้เลยนะ ตอนเริ่มเกม ตัวละครมีอะไรบ้าง มี status ต่างๆ HP Attack Defense Ki ไม่ค่อยมีรายละเอียดมากนัก สงสัยจะเน้นงานดีอย่างเดียวมีเพิ่มดาวนะครับ วัตถุดิบนี่ Basic Material Taimanin ว่าเขาจะหาจากไหนได้บ้างเนี่ย Main Quest Daily Quest โกกาชา Main Quest ก็ลงนี่ไง สมุดตัวนี้อัตรา drop อ๋อ มีบอกอัตรา drop ด้วย 11.4% ด่านนี้อะไรอย่างนี้ โอเค ที่อัปเกรดตัวละครนั้นก็มีเพิ่มดาวนะ ใช้วัตถุดิบก็ว่ากันไป แล้วก็ใช้เงินด้วยนะครับ ใช้ทอง ใช้โกตรงนี้ในการเพิ่มดาว จบ instruction นี่ อาวุธที่เราใส่ตอนแรกมันแถมมากับตัวละคร มี Improve Skill เหรอต้องใช้อาวุธเหมือนกันที่จะอัพ Weapon Skill นะครับ อัปเกรดอาวุธก็ใช้อาวุธอื่นๆ มาเป็นวัตถุดิบ เออ อันนี้ผมบังเอิญเปิดได้ UR ไม่รู้เขาแจกหรือว่าดวงดี ตอนแรกสุ่มกาชาครั้งแรกตาม tutorial ของเขา ได้อาวุธ UR มาเป็นปืนคู่ ปืนคู่ อ่ะ กลับมาเรื่องเดิม อัปเกรด weapon ก็ใช้อาวุธ อันที่เราไม่ใช้มาเป็นวัตถุดิบในการอัปเดตนะครับ แล้วก็จะใช้เงินจำนวนหนึ่ง เพื่อให้อาวุธเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไป ต่อไป skill นี้เป็น skill ของแต่ละตัวละคร มี skill training เวลาอัปเกรดใช้อะไรบ้าง ขอเรียกว่าเป็น skill point แล้วกัน skill point นะ แล้วก็ใช้ทองจำนวนหนึ่งในการอัพนะครับ อย่างเช่นอันนี้อัปเกรด HP increase maximum เพิ่ม max HP มีให้เราเลือกแตกต่างกันไป เลเวลแรกใช้วัตถุดิบเท่ากัน อันนี้อะไรเนี่ย อัปเกรด attack attack damage เหรอ เพิ่ม attack ของตัวละคร เหมือนอัพค่า status นะมีลด cooldown ด้วย แล้วก็ skill slot นี่ฮีเลนกะ ในระหว่างที่เราโจมตีธรรมดาเรากดโจมตีค้างมันก็จะเป็นการเสยศัตรูขึ้นบนอากาศนะครับผมแล้วเราก็โจมตีต่อในบนอากาศได้โดยการกดโจมตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับโจมตีธรรมดาถ้าผมเล่นใน Steam มันก็คือคลิกซ้ายนะ นี่คืออะไรอีก skill หนึ่งมูนิกะอ๋อวิธีใช้ก็กดพุ่งก่อนแล้วก็กดโจมตีจะเป็นพุ่งโจมตี acquire skill ไม่ได้เสียอะไรเสียปะอุ้ยเสีย skill point ด้วย ฉะนั้นจะเอา skill ช่วงแรกนี่ละ point เรามีน้อยจะใช้ก็พิจารณาดีๆนะครับ ดูแล้วตรงนี้เนี่ยยิ่งตัวละครเลเวลสูงขึ้นก็จะปลดล็อก skill ต่างๆ ให้เราไปเลือกใช้ได้นะ Supporter ตอนนี้เราเลือกได้ว่าจะ Supporter เป็นใคร ตอนแรกนี่เขาแจก Supporter SR มาตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว heal นะครับก็จะมีนี่ Assist Skill อยู่ตรงนี้ แล้วก็รายละเอียด Skill Increase HP เพิ่มเลือดนะครับ 30% Swift Tranquility คืออะไร ก็คือเพิ่มเลือด 12%นะครับ Delay 48 วินาที อ๋อ อันนี้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อเราใส่ตัวละครตัวนี้เป็นผู้ช่วยอ่ะ ก็จะได้โบนัสตรงนี้มาว่าเมื่อเราเพิ่มเลือดอ่ะ ไม่ว่าจะจาก item หรือจาก skill อะครับ ก็จะได้โบนัสเพิ่มแรงขึ้นอีก 30%นี่ล็อก skill ได้ โอเค ตรงนี้บอกว่าเราใส่อยู่กับตัวอะไรเนาะ Improve skill ได้เหมือนกัน ต้องใช้ supporter เหมือนกันในการอัพ skill Improve skill ส่วนอัปเกรดล่ะ Select supporter ต้องใช้ supporter ที่เราไม่ใช้ มาเป็นวัตถุดิบในการอัพเลเวลของ support ที่เราต้องการนะครับ เลเวล 8 เราถึงใส่ supporter ได้อีก 2 ตัวนะ main มี 1 กดตรงนี้เปลี่ยนนะครับ tutorial บอกไว้เหมือนกัน นี่ skill supporter ตัวนี้ นี่คือบอกว่าเราใส่ skill อะไรอยู่ของตัวละครหลัก costume เกมนี้ครับผมอย่างที่บอกไว้ว่าต้นคลิปว่างาน ดีอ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 ีมีหลากหลายแนวหลายสไตล์ให้เราเลือกเด้อ เลือกที่ชอบกันได้เลยเด้อ นะ เอาที่ชอบกันได้เลยว้าว โอ้โห ว้าว นี่ครับใช้เพชรซื้ออย่างชุดผ้าเช็ดตัวนี่150เพชร อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เลือกลายเลือกสีได้ อันนี้คืออะไรอ๋อเลือกรายละเอียด costume เราอยากแบบไหนมัดไม่มัดผมว่ากันไป นี่อะไรเนี่ย ใส่แว่นถอดแว่นก็มา มัดผมไปผมก็มา costume แต่ละตัวละคร อ้ยะ โอ้ยะ โอเค ไป นี่ในส่วนตัวละคร ตัดไป Inventory ก็จะบอกหมดแหละ
であれば憂いなしよ。
ว่าเราเก็บอะไรไว้บ้างเนาะ supporter อะไรยังไง อาวุธมีอะไรบ้าง อันนี้เราใส่ให้ได้ไหมเนี่ย ใส่ไม่ได้นะครับ ตามตัวละคร ข้ามสายไม่ได้ กาชา
仲間を集めるのね。
มา มีตู้ rate อยู่กี่ตู้เนี่ย อันนี้ pick up กาชา เพิ่ม drop rate เหรอ UR supporter นี่อะไร คูเรไน special pick up กาชา ตู้ rate ของตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย คูเรไน Exclusive Weapon Drop Rate อ๋อ เป็นตู้อาวุธเด้อ อันนี้ตู้อาวุธ อันนี้ ตู้ลินโกะ ว้าว สมุไรนุ่งสั้นครับ สมุไรนุ่งสั้น ถึงวันที่ 9 นะ drop rate up ว่ากันไป มีอะไรอีกเนี่ย ลองดูซิพรีเมียมกาชาเหรอ มีอะไรบ้างเนี่ย มี supporter weapon ตู้กาชาเป็น supporter กับอาวุธนะ ticket กาชาตามตั๋วที่ได้เหรอ มีอยู่10ตั๋ว เอาช้าทำไมอ่ะ ไปก่อนเลยสิครับ 5 ตั๋ว เฮ้ย สีลุ้ง ใช้เยอะ เฮ้ย เยี่ยม อาวุธ SR เซ็กซี่จริง supporter นะครับ โอเค เรามองหา UR ดีกว่า อัชชะ
私が真田ローレだ。若様。
โอ้ชะ แนะนำตัวกันนิดหน่อยครับ เราไปนี่เลยดีกว่าวะ ไปตู้ rate เลยดีกว่า 250 ไปได้2ครั้ง ไปครับรอบแรก กริบ แบบนี้แถวบ้านผมเรียกกริบ Skip เลย ให้ดูงานก่อนแล้วกัน โอ้โห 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 เกลือกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย SR 2ตัวเอง ไปต่อ แนะนำตัวกันก่อน Draw again ไป เอ้า อ๋อ ครั้งแรกมัน250 โทษ นี่ดีกว่า เราเน้นตัวละคร เน้น supporter ลุก โอ้โห เกลือกว่านี้มีอีกไหม โอ้โห SR ล้วน ปืนโคตรเท่ เท่เยอะอะไรวะเนี่ย อือหือ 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 โอเค ไป
前園も。タイマニ御堂遥です。
โอเค ไปดูกันต่อ
物資を 調達する。
shop store ร้านค้าต่างๆ อ๋อ เราจะเปลี่ยนตัวละครเรามานี่ครับ ไม่ต้องสุ่มครับ เอาเพชรซื้อเลยครับ ซื้อสดครับ อยากได้ตัวไหนซื้อเลยครับ costume ซื้อสำเร็จได้เหมือนกันครับ โอ้โห พูดไม่ออก ไปซื้อ costume ได้เฉพาะตัวละครที่เรามี ตัวละครใส่ชุดนี้ต้องไปซื้อพวกนี้ก่อนล่องั้นดูอันที่มีก่อนนี่ ตัวนี้ บันนี่เกอร์ ฮาสกิ เลือกเอาเองแล้วกันพี่น้อง
ねえ。
มาใส่ของกันดีกว่าเปิดกาชาเสร็จแล้ว
地に来てみんなの様子を見ておきましょう。
จะบอกว่าที่เราเปิดมาเมื่อกี้ ได้แค่นี้เองเหรอสำหรับตัวละครหลักของเรา SR ต่างๆ ใส่ไม่ได้ซะงั้น ครับ โอเคครับ ถ้างั้นไม่เปลี่ยนดีกว่า อัปเกรดเอา improve skill ก่อน อัปเกรด โอ้โห ของอาเป็นเหยื่อไปให้หมด ตัดไป skill เปิดเลย Acquire skill yes
今回の
equip ตอนนี้เรื่องมีช่อง skill ช่องเดียวนะครับ ต่อไป supporter มี auto ไหม ไม่มี auto นะ นี่ดีกว่า deal damage และ stun ด้วย ตัว heal เก็บไว้ก่อน โอเค
いよいよ任務よ。準備はいい？
เอ้ยอะไรแดงๆ เห็นแดงๆไม่ได้ ไปครับลุย
いよいよ任務よ。準備はいい？
เนื้อเรื่อง เปลี่ยนตัวละครอะไรต่างๆได้เลยที่หน้านี้ อ๋อ มีขึ้นเตือนว่าอัปเดต skill ได้อยู่ ไป Improve Attack ไปก่อน คีย์ด้วย ลดสายโจมตี cooldown ไม่พอหมดแล้ว ไป ลุย
井川浅木、見山。
กลมมาก พูดได้แค่นี้ว่ากลมมาก กลมจริง skill ใส่มาแล้วคือกด spacebar ก่อนแล้วก็โจมตี อ้าว ไหนวะ
決めるわ。
ไหนวะ กดไหนวะ นี่ พุ่งแทง ใช้ยากดี
さよなら。
เรียบร้อย ใช้ยากไปหน่อย พุ่งแทงอันนี้ เอ้ย ฟันสิ่งอุปกรณ์ประกอบฉากได้นิดหน่อย ไปครับ Action RPG ครับผม ไอ้ skill ที่เรา นี่
忍法殺人か。
skill ulti อือหือ อือหือ
任務完了。さあ、祈祷しましょう。
ครับ ตัว quest ยังง่ายได้ด้วยความเก่งกาจของเรา โอเค จบไปแล้วการต่อสู้เด้อ ไปได้ achievement เก็บของเก็บเพชรไป จะซื้อ costume หรืออะไรก็แล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับ เปิด private room ครับผม rank level 5 แล้วไปดูซิเป็นยังไง จะ private ขนาดไหน ต่อไปตัวละคร อ่าฮะ ที่เรามี ต้องซื้อ เอ้า เพื่อคุณผู้ชมไป อ่าฮะ โมเดล 3D เด้อ โอ้โห โอ้โห ขยับได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่อะไร ขยับท้องเหรอ ยังไงวะ ทำไม่เป็นด้วยสิ ไอ้ยา ไอ้ยา อ้าว คืน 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 อ้าว ลองมาเล่นกันดูนะครับ Private Room เป็นอย่างนี้นะ คร่าวๆ ผมทำไม่ค่อยเป็น ลองเล่นดูนะ ลองดู โอเค ประมาณนี้นะครับ เกม Action Taimanin ใครสนใจมาลองโหลดเล่นได้ดูนะ มีทั้งใน Steam Android แล้วก็ iOS นะครับ เดี๋ยวผมจะแทรก เวอร์ชันใน iOS ไว้ด้วยนะ เผื่อใครสนใจนะครับ เป็นเกมฟรี search ได้เลยครับ Action Taimanin ยังไงวันนี้ Crypto Senpai ไฮไลท์วันละเกม ขอลาไปก่อนดีกว่า บาย
こっちに来て。
ไปครับ นี่ในเวอร์ชั่นของ Android นะครับ ผมเล่นผ่าน BlueStacks นะ
ラスト。さよなら。
ผมว่ากราฟิกใน Steam สวยกว่าเนาะ
これで終わりよ。ラスト。
มา เรามาดู costume กันนะครับ ใน Android จะเหมือนใน Steam ไหม อืม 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 อันไหนขยับได้ขยับได้เหมือนเดิม งานดีงานดี งานดีงานดีนะครับ เกมนี้